เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนท่านเข้าสู่เกม Minecraft Server 2024 EP ที่ 6 นะครับพี่โอเคก็ตอนนี้ผม หนีออกมาจากตรง บา dungeon ตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คือเรา get แล้วว่า pattern มันเป็นยังไงครับ ก็คือเราจะต้องเคลียร์เจ้าอันนี้เพื่อที่จะเอาเจ้า trial key ถูกปะเมื่อกี้คือมึงเคลียร์ไปแล้วเพิ่งเข้าใจ นะว่าแบบเราจะต้องเคลียร์ไปทีละ step step เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ ค่อยๆเคลียร์โอเคมันเปิดละ เราจะพยายามอ่ะ
ไม่กูไม่มี
โอ้
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้
กูทำเหี้ยมันไม่ได้ไอ้หนี
โอ้ดี ยิงด้วยไปยิงไป
เดี๋ยวชีวิตรอดเดี๋ยวชีวิต
แข่งกันยิงโอเคส่วนตัวนี้กูจัดการเองชึบ
เดี๋ยวชีวิตรอด
ไอ้ เจ้าแม่งเฮ้ยมึงไม่ไปยิงกันเองเหรอไอ้เหี้ยจะแดก
เอา มาเอาปลาดาบทุกคนเอาปลาดาบ
วัดกัน ใครตายก่อน แย่ละ แย่ละ โอ้ยเหนื่อยวะ
ได้
ตีแม่งไม่โดน ชีวิตมันตกอับจังวะ โอ้ยกูแค่เพิ่งโผล่มามึงยิงได้แล้วเหรอ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย อึ๊บโอ้ย เสียอาหารโดยใช้เหตุได้ไงวะ
เออต้องใช้ระเบิดต้องใช้ระเบิด
โอ้ยจากไหนอ่ะ เอ้ยควายยิงกันเองซะมึง
Sacrifice Sacrifice
กูโหด
เอามันลงเอามันลง
กูมีมุมกูมีมุมกูมีมุมแล้ว มาดิมาดิ
โอ้ยเหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนออกมา
โคตรเกรียนเลยสัตว์
เอ้ยอย่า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  <laughs> ไม่แม่นนะมึง โดนกู นี่ไง นี่ไง <laughs> อึ๊บ นี่เรามีสูตร เฮ้ยมึง สายตรงสายตาว้าย โอ้ย วัดเลยสัตว์โอ้อ๋อ drop ขนมปังอ๋อมัน drop ไปแล้วนี่ว่ะนี่ trial key ครับได้แล้ว สวยตาม pattern ที่เราเข้าใจ เหรอแล้วนี่มันฟาร์ม monster ที่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต เจอคาถาอัคคี
อ๋อ
แล้วทำไมไม่ไหม้อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
อ๋อเป็นละเป็นละเป็นละ เฮ้ย เอาไอ้สัตว์กูโดน
แตกแตก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โห my god what the shit นี่อะไรนี่
เอากูอะไรบ้างเนี่ย ได้หนีไม่ได้ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เฮ้ยธนู enchant ยิงกันเองด้วย
เจ๊ช่วยด้วยเจ๊
เอาธนู enchant มาก่อนไม่ drop ด้วย
โอ้
แย่แล้วฮะเสร็จโต
หนีหนีหนี ออกไปอย่ามายุ่งกับกู
โอเคครับสวย ให้เขาทะเลาะกันเองอ๋อไอ้ตรงนี้หมดแล้ว
อยู่นี่ไม่ได้แล้ว
เหลือฝั่งนู้นฝั่งนู้นยังไม่หมด โอเคได้ข่าวว่ามีอาวุธที่แรงที่สุดอยู่เพราะฉะนั้น
หนีแล้วติด ไอ้เจขึ้นไปบนนั้นทำเหี้ยมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาชิดมุมนี้ก่อน
ข้าพเจ้าขอหน่อย
มาชิดล่างสุดก่อน
โอ้ diamond <laughs> ไม่แรเลย ขอแร่ๆหน่อยเถอะ
เอาตัวอีด้าไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมให้เยอะจัง
เอาละมา
อันนี้อะไรอ่ะ วินชาร์จ
อ้ากูตาย
หมดละ กูเผลอใช้ไปละเราจะไปเคลียร์ stage ต่อไปดีกว่า ตอนนี้เราเป็นแล้วเราค่อยๆไปทีละ stage การได้ก็จบครับโอเค
ไอ้เหี้ย
ไป
เจ๊
เราจะได้ให้มันหาย lag สักทีคือผมพยายามทำลายล้างมันแล้วมันทำลายไม่ได้เว้ยแล้วเราไม่ได้ดูด้วยว่าแบบมันต้องจัดการยังไงแต่ตอนนี้เรารู้แล้ว เราแค่ต้องเคลียร์มันทีละ step เพราะฉะนั้นแล้วเราคงต้องค่อยๆเราค่อยๆไปทีละจุดก็พอมั้ง ขึ้นได้ แอปเปิล หินดิ
เจ๊ไม่ต้องออกเจ๊ไม่ต้องออกกูชุบมึงได้กูชุบได้
ว้าย
กูชุบมึงได้เอาไอ้กูก็ได้ โอเค
โดนขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาให้หมด แอปเปิลทองทิ้ง bone meal ก่อนแล้วกัน ไม่ใช้ละ
ตีมึงไม่กดตีอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยยิงกัน
ไอ้ควย มันตีโดนหมีไม่ได้ลูกบอลไหนเหี้ยหมีมันใช้ดาบ
โอเคเคลียร์เอ๊ะทำไมตอนที่มาครั้งแรกแล้วมัน spawn กันเยอะจังวะเฮ้ยผมได้ทำการใช้ระเบิดไปแล้วนะท่านผู้ชมครับเห็นรูนี้ไหม
ไอ้บูมตีหมีให้ตายไอ้บูมตีหมีให้ตาย
นี่แหละรูนี้คือรูระเบิด
แย่มากแย่มาก
อย่าพึ่ง โอ้โหเมื่อกี้โกงอย่างวะไอ้ไผ่ ออกไปตรงนั้นเกิดแล้ว เราล่อให้มันสมุยกันอ่ะใครตายก่อน ขอให้ตัวนี้ตัวนู้นตายก่อนเถอะกูขี้เกียจวิ่ง
โอ้ยคารวะเลือดดีไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงยิงให้มันแม่นดิ เฮ้ย สายตางเป็นอะไรเนี่ย ฮึบหลบทีชึบ ซา เคลียร์ยัง ไม่เคลียร์ ได้อีสัตว์ แล้วมึงอะไรเนี่ยของจริงเหรอ เกิดในที่มืดได้เคลียร์ตัวลม สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเปียก เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อนเอานี้ก่อนอ๊บ กระโดดหลบทียิง เฮ้อ เฮ้อ
What the fuck เอาเดินตรงนั้นคอยเอส
โอเค เดี๋ยวนะเรามีแท่งทั้งหมด5แล้ว5แล้ว โอ้ กระโดด เฮ้ย ไปไหนหนีเหรอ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 เคลียร์ยังไอ้นี่เคลียร์อ๋อเคลียร์ ได้เคลียร์แล้วเว้ย ขนมปังนี่ตลอดมาโอ้64ไม่ต้องใช้ละไอ้เจ้าเนื้อซอมบี้เนี่ย Trial Tree ได้มาทั้งหมด2อันเอาแทนอ๋อได้แลนๆนะถ้ากูไม่ได้แลนๆนะกูโกรธจริงๆด้วยกูอยากชิบหาย ไทเดน น้ำยาเอเมอรัล โอ้ยให้ตายเถอะพระเจ้า หรือว่าไอ้คอนนี่มันต้องใช้อะไรทำปะ อ๋อแล้วมีธนูอยู่2ชุดเลยนี่หว่ามีรีเจนเลือดด้วยเฮ้ยทิ้งอะไรดีเลือดไม่ถูกมีแต่ของเทียนก็อยากไปตกแต่งบ้านเฮ้ยเคลียร์ตรงนี้ก่อนดีกว่า ว่า ตรงนี้น่าจะ โอเคไอ้นี้ค่อยว่ากันเราจะขึ้นมาได้ไหมเนี่ยเอ้ยอย่าหนีนะเว้ยเพราะเรามีดาบสุดเท่อยู่ไอ้ กูเกลียดมากเลยไอ้การระยะตีที่แบบมันไม่สมเหตุสมผลเนี่ยเฮ้ยเสียงซอมบี้หนุ่ม กูว่าแล้ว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  จำได้ไหมในวันมาต่อกันดีกว่าอ๋อเคลียร์แล้วครับแม่พอรู้วิธีจัดการมันก็สบะ ตัวอะไร ตัวอะไร ดีนะที่เป็นสเกล แย่แล้วผิดแผน โอเค ยังกลับได้อยู่ อีเปียกอีเปียก อีเปียก โอเคโอ้ยเมื่อกี้ลงไปข้างล่างไม่ได้ โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยเฮ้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 ยเกลียดพวกมึงก็อย่างเงี้ยแหละ เวนยัวเยี้ยเลยด้านล่างโอเคแครอทหมดแล้วครับ นี่น่าจะตัวท้าย โอเค อะไรครับนี่ เวล36แล้ว <laughs> เหี้ย เวลโคตรเยอะโอเคน่าจะไม่หมด เรามีนี่ไหมเนี่ยไม่มีแล้ว มาเป็นพ่อเป็นลูก
เออไปไม่หมายถึงว่าตอนเนี้ย
drop ตัวโหดอ้าว แงวแงวแงวว่าละว่าละ มันไปหาคนอื่นขี่ กวนส้นตีน ไอ้นั่นเดี๋ยวก่อน โอเค พอมันเริ่มสู้ได้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ตอนนี้กูก็เริ่มจะกลัวอยู่ โอ้ โดนมา โอเค เราได้อยู่ครับพอจะสู้ได้
พี่ไม่ยินดิคือมึงอะจะหัวร้อนถ้ามึงเล่นคนเดียวไว้นะแต่เล่นแบบเล่นเป็นกลุ่มอะมันสนุกอะ
โอ้ drop แล้ว
โอเคไป
Trial Key
เราไปฟิวแท้งเราไปฟิวแท้ง
อ๋อตัวนี้เป็น มาถึงในจุดแรกที่เราเจอมัน
ไปเยี่ยวก่อน
เคลียร์แล้วครับห้องนี้สวยงาม Trial Key อีกแล้วครับมันไม่มีที่แรกไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเองแต่ตอนนี้ไปจัดการต่อกัน หลิวลู่creeper เฮ้ยเดี๋ยว มันกระโดดอ่ะ โอเค drop แท่ง กูจะเอาตัวอะไรก่อนดีโอเคเกียวตันโทษที
โอเคกลับมาละ
ไม่ตั้งใจ เกียวตันโดน โดดมาแล้ว
เฮ้ยเรา regroup ครบเลย เนี่ยเราแอร์บอสแอสซาวนี่คือตอนนี้ครบตีแล้วเหรอ
โอ้ยลมมันเปิดประตูได้ด้วย
เอา ติดไป แอออสตินไปแล้วเหรอ อ๋อ
วิ่ง
ตรงไหน
ชึกชิง ธนู
มันบอกจะไปออกกำลังกายอะถ้าฝนไม่ตกอยู่มัน
เอนชาร์ดอีกแล้วเหรอ
โอเค เฮ้ย งั้นเสื้อนาทีเสื้ออะไรมันก็ไปหมดเลยดิ
Unbreak quick charge โอ้นี่คือ quick charge มึงได้เหรอเนี่ย โอ้ เชี่ยแล้วเยอะเกิน เรามาผิดทาง เคลียร์ซอมบี้กันเคลียร์ซอมบี้กันโอ้โอ้ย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  โอ้ โอ้ย ตกตกตก เชี่ยเอ้ย ของมันเปลี่ยนยาก แป๊บหนึ่ง หยุดก่อนเลยมึง สัตว์ ขอกินเนี่ย โอ้ ของเยอะเกินเปลี่ยนไม่ทันเก็บของน้อยโคตรๆเลย โอ้ย ปีนเหมือนกันหยอดมันซะเลยครับลุ้น เอ็มเล่า ดอก
ไม่สปอนหอ
พลังลมตดหรือมันต้องใช้ลมคาบวะ มันใช้อะไรคาบเนี่ย ตอนนี้เราคาบอะไรได้บ้างอะไรที่ยังไม่ตรงไหนยังไม่ได้หยอดบ้าง โอเค เหล็ก สวยเลยตรงนี้คือที่ไหน
จุด A ป่ะจุด B ที่เรายืนอยู่นี่
ที่ไหนแล้วนี่
เออ
อยากได้แล้วว่าอาวุธใหม่อ่ะเหี้ย แม่งเอ้ยยุ่งยากจิบหายเลยเอ้ยสติ๊กขาผิดโอ้ยขาผิดขาผิด
เกถอยเกถอยเกถอย
โอ้ ให้ตายเถอะ
เกถอย
โอ้โหย
มันดาวอยู่นี่มันดาวอยู่นี่
แม่งมาเอามาทำเหี้ยเยอะแยะ regen ก็ไม่ใช้ละสัตว์ทิ้งไม่ให้หมดก็ยังแอบแลอยู่เล็กน้อย
หลบไว้ในพุ่ม
อุ้ย
หลบ
โอ้
ไว้ในพุ่ม
นี่มัน Smithy Template โอ้ยมัน respawn ใหม่เรื่อยๆเลย ไม่ไหวแล้ว กูอยากจะรู้ว่าไอ้ก่อนนั้นมันเอาจากไหนไอ้ร้านขายของมันรีไหมเนี่ย มันคงต้องรีแหละเพราะถ้ามันไม่รีกูว่ามันก็ไม่ใช่ละ อาจารย์ เฮ้ หยอดเลยแล้วกัน โอเมน วิน โดธนูโอเคกระจอก
ตัวจริงตัวหลังเราก่อน หลังเราเนี่ย
กุญแจเพิ่มครับกุญแจเพิ่ม ขนมปังขอร้อง
สารภาพแล้วไอ้สัตว์
หนังสือชาร์จ
ให้ปิดประตู
อะไรอะ
กูกระโดดออกไม่ได้
โรยตี้ เอ้ยมัน enchant กับไทเดนได้นี่หว่า enchant อีกแล้ว enchant อีกแล้ว ไอ้สัตว์ศึกธนู เว้ยเถอะ ตายซะ
รถเป็นดริฟจัดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่เกมเหี้ยนี่ไม่มียุงนี่หว่าไอ้สัตว์ยุงมาจากไหนวะ
drop แล้วครับ drop กุญแจถ้าที่แรกตรงนั้นมันแลกได้แล้วก็ดียังโดนกูเนาะขนมปัง ขนมปังมาทำเหี้ยอะไรครับท่านฝนตกซะด้วยวันนี้ครับอากาศไม่ดี ฝนตกเธอพี่และน้องเปลี่ยน ไอ้สัตว์ไปไหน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 
ห่วย
ตาเออุ้งเธอ ไปไหนอีเซกอีเซก อีเซก โอ้ฮึบฮึบ กระโดดไม่ได้ดิกระโดดไม่ได้ดิ เกลเหรอสเกลเหรอ เกลเหรอ เออ เออ กูให้คอนสักอันหนึ่งนะกูสัญญากูจะไม่เหยียบที่นี่อีก ขอแค่คอนอันเดียวเองเอามาให้กูเถอะนะ อ๋อเราไม่ได้unbreak นี่หว่ามันแค่ protection โอเคเข้าใจ มันทำให้เรารอดชีวิตมาได้ก็โอเคแล้วครับ ไป ขึ้น เดี๋ยวค่อยลงมาต่อ แต่ตอนนี้ไม่ไหว เหนื่อยเชี่ยๆเลยเหนื่อยเชี่ยๆเลยถ้าสมมุติว่าเดี๋ยวนะถ้าสมมุติว่าเรากินน้ำยาโอเมนเข้าไป
เออจริงกู
นะตอนนี้
ว่าพอมองเห็นแล้วพี่ปิดไฟก็ได้ คน
Fuck เชี่ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย what faced เอ๊ะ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 สัญลักษณ์ตัวมันคุ้นๆสัญลักษณ์ตัวมันไม่เป็นมิตรเท่าไหร่แต่มันไม่มาไม่เป็นไรก็โอเค
กูเรียนโดนเนี่ย
โอ้เฮ้ยแม่เย็ดดีที่
อ้าเหี้ย
โซนนี้มันไม่ใช่
กูยิงสู้โยมได้สักครั้งหนึ่งไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ
ไอ้เจ้าตัวลม นะ โอเคครับ ให้ตายเถอะมันมีทั้ง buff ดีและ
เดี๋ยวกลับไปลองในเมนูก่อนก็ได้
buff ไม่ดีใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูไปเอา night vision มาก่อนไอ้เหี้ยใครจะไปรู้ว่ามันจะมืดขนาดนี้วะไอ้สัส
อะไรกัน
ไม่เดี๋ยวแล้ว
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแล้วเลเซอร์ที่มึงติดกันเป็น IR หรืออะไร
เฮ้ยนี่เขียวๆไม่ไว้ใจ ไอสัตว์กูว่าพิษชัวร์ ฮ่าไอ้เหี้ย ทำไมมัน
เปลี่ยน night vision มาดีกว่า เดี๋ยว
เฮ้ย
เราเล็ง
อะไรเนี่ยเฮ้ย น้ำยากูไว้ใจไม่ได้แต่ละคน โอ้ยวุ่นวายจังอะ ยิง มันไม่สนใจละ สัตว์ คิดถูกคิดผิดปะเนี่ยที่กินเข้าไปเนี่ยน้ำยา เฮ้ยอะไรอะ
แรกเลย
บ๊อบอะไรเนี่ย เฮ้ย
เออ ทุกคนพร้อมนะพี่
เชี่ย ไอ้เชี่ย
ไปเอาที่
เสียงมันยัวเยียมากอะขนลุกอะ เฮ้ยซอมบี้จิ๋ว
มึงยิงขนาดนี้ก็ไม่น่า
ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วบ้าไอ้จิ๋ว มึงตีไกลเกินไปเหี้ย สัตว์ โอ้จำสแก
โอ้ยเหี้ยโคตรรวย เฮ้ยอย่าบังออสตินปล่อยไปออสตินปล่อยไป เหี้ยเดี๋ยวโดนยิงโดน
เอ้ยไฟมาจากไหนวะ ใครมันปล่อยลงมานี่เวน เอ้ยมึงเลิกได้แล้วจะปล่อยอะไรนักหนา ยังไม่จบยังไม่จบ
ไม่นะประตูด้านนอกพี่
เอายิงกันเองเว้ย เชี่ยมีสู้กันเองด้วยอ่ะ เฟียวจัด
ไปพี่ไป
ไม่ดิสู้กันไปก่อน เออวัดเลยกระโดดมันเกจู
ไอ้รถสว่านมันก็มาทางนี้
เหยียบแจ๋ว ขออนุญาตพัก ขออนุญาตพักยก
แล้วมันเกิดได้ด้วยเหรอพี่
ดีมาก ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยสิครับว่าไม่ใช่ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวแวะปั๊มเวลก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยว Minecraft part นี้นะครับต้องขอจบคลิปแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสวัสดีครับ